นี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมค่ะกับรถ Camry รถหรูสไตล์ผู้บริหารคันนี้เป็นรถเข้าใหม่สภาพสวยเลยได้เป็นสีเทากาไฟมานะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เครื่องยนต์เบนซินล้วนค่ะ การันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นคันนี้คือรถสภาพแรกเข้าน้ำหนึ่งพาเดินวนรอบคันคือ ถือว่าสภาพสวยมากเพิ่งลงมาจากรถสไลด์เลย ใครสนใจ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ใหม่เพียงแค่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ พบกับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ พาชมรถมือสอง คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคัน คันนี้เป็นรถหรูสไตล์ผู้บริหารออปชั่นครบอีกเช่นเคยค่ะ กับ Toyota Camry ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เป็น สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ใหม่อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน โล เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า การันตีหากนำรถออกไปเจอหลักฐาน มีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยค่ะ เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน คันนี้ได้เป็นสีเทากาไฟมาและคันนี้พี่จ๋าอาจจะเห็นร่องรอยเล็กน้อยอย่าดราม่าอย่าซีเรียสนะ เพราะเป็นรถเข้าใหม่ และเดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปรับชมรอบๆคันบอกเลยว่าคันนี้ดูรอบๆคันแล้วถือว่าสวยมากเก็บงานเล็กน้อยเท่านั้นเอง ไมล์เจ็ดหมื่นนะคะ ไมล์เจ็ดหมื่นหนึ่งพันโลคันนี้ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน จะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย ตัวนี้นะคะออกห้างป้ายแดงอยู่ประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่น ประมาณล้านสี่อ่ะประมาณล้านสี่เกือบล้านห้าละกันนะคะก็ออกห้างป้ายแดงก็เป็นล้านแหละ ตัวนี้เหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ได้เป็นสีที่ดูเป็นสีพิเศษด้วยเป็นสีเทากาไฟ แต่ว่าถ้าน้ำหนึ่งมองแบบนี้มันจะออกเป็นสีน้ำตาลนะคะออกเป็นสีน้ำตาล เดี๋ยวมารับชมกันทีละจุดเลยดีกว่า มาดูจากไฟหน้ากันค่ะ คันนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะแบบไบ แอล อี ดี นะคะ ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ได้เซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วย ป้ายทะเบียนหนึ่งขอไข่นอนหนูเจ็ดหกสองสองอาจจะไม่ได้เปลี่ยนนะอาจจะได้เป็นป้ายนี้ไปนะคะนี่ไฟหน้าเดิมสวยค่ะ ไฟตัดหมอก แอล อี ดี ได้เซ็นเซอร์ด้านหน้า ฝากระโปรงค่ะสามเหลี่ยมโคมไม่มีรอยบุบไม่มีรอยหลักยิ้ม และในส่วนของแม็กค่ะ ก็จะได้เป็นแม็กเดิมค่ะ แม็กเดิมโรงงานเลยนะคะคันนี้ ปีตัวนี้ปีรถปียี่สิบสองแต่ว่ายางปียี่สิบสามนะเนี่ยเท่าที่ดูสัปดาห์ที่สามสิบสาม ยี่สิบสามนะคะซีรีส์ยางอยู่ที่ สองศูนย์ห้าทับหกห้า อาร์ สิบหก แม็กขอบสิบหกนิ้วค่ะ เท่าที่ดูแม็กก็ไม่มีรอยครูดนะ อาจจะมีเล็กน้อยหรือเปล่านะคะอาจเป็นมีเล็กน้อยค่ะนี่ แล้วก็จะมีร่องรอยรอยเลอะเนาะเพราะว่าเป็นรถเข้าใหม่ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพกระจกมองข้างค่ะสีเดียวกับตัวรถสันเหลี่ยมโคมนะคะสภาพตัวรถโครงสร้างตัวรถเรารับประกันโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างแต่รถบางคันอาจจะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆหินกระเด็นเฉี่ยวเล็กน้อยเป็นธรรมดารถมือสองตัวนี้มือสองแท้ค่ะนะคะกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างและ กระจกด้านข้างลดการหยดตัวของไอน้ำหรือของเม็ดเม็ดฝนเม็ดน้ำเกาะตรงกระจกมองข้างนะคะที่เปิดด้านนอกค่ะได้เป็นโครเมียมนะคะแล้วก็คิ้วขอบตรงนี้ค่ะก็ได้เป็นโครเมียมนี่นะเพิ่มความหรูหราอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเป็นรถสไตล์ผู้บริหารมาดูภายในสักนิดหนึ่ง ภายในนะคะได้คุมโทนเป็นเบาะหนังสีเบจสีครีมคันนี้คือรถเข้าใหม่นะคะเบาะหนังสีเบจสีครีมเบาะปรับไฟฟ้าค่ะนะคะฝั่งคนขับปรับได้ถึงแปดระดับด้วยกันมกอยู่ครบชัดเจนค่ะนี่แผ่นเพจปี สองพันยี่สิบ ตัวน็อตนะคะสภาพตัวรถเดิมสวยเลยนะคะคอนโซลด้านหน้า คอนโซลตรงนี้จะได้เป็นสีดำตกแต่งด้วยลายไม้อันนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินนะคะอันนี้ก็จะบุด้วยหนังนะคะพี่จ๋าอันนี้คือรถเข้าใหม่นะจะมีเอกสารอะไรต่างๆเพราะว่าเขายังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพก็เอามารีวิวให้ได้รับชมคู่มือต่างๆนะคะก็อยู่ครบเดี๋ยวตรงไหนนะคะเราก็จะมีการเก็บงานให้คันนี้แอร์นะคะแยกอิสระซ้ายขวาเป็น dual zone นะคะนั่นหมายถึงว่าฝั่งด้านขวาร้อน ก็ปรับหนาวได้นะคะถ้าฝั่งด้านซ้ายหนาวปรับร้อนได้แยกกันไม่ต้องเอ่อแยกกันนะไม่ใช่แย่งกันนะก็สามารถแยกอิสระค่ะแอร์ปรับซ้ายขวาแยกกันได้และส่วนตัวน็อตของโครงสร้างตัวรถเรารับประกันอยู่แล้วนะคะโครงสร้างเดิมนะคะรอยน็อตเมคอาร์ตนี่ เดิมสวยเลยนะคะเรียงกันแบบว่า เป็นระเบียบเรียบร้อย สนใจก็ทักเข้ามาได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม คันนี้ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน จะผ่อนอยู่ประมาณผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวได้นะคะแต่ถ้าใครอยากจะดาวก็จะผ่อนถูกกว่านี้นะคะ อ่ะนี่ สันเหลี่ยมโคมด้านข้างค่ะสภาพสวยคันนี้ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นพี่จ๋าอย่าเพิ่งดราม่านะเพราะว่าน้ำหนึ่งอยากให้มาเห็นสภาพรถเข้าใหม่บางเอ่อบางคลิปก็จะรีวิวรถที่ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วบางคลิปนะคะเห็นรถเข้าใหม่มาก็รีบมารีวิวก่อนเนาะใครที่ติดตามช่องน้ำหนึ่งอยู่นะเผื่อจะได้ไม่พลาดรถสวยๆกระเป๋าใส่เอกสารมีทั้งสองเบาะเลยแอร์ด้านหลังค่ะนี่มีแอร์หลังให้เรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็มีที่เท้าแขนนะคะ อ่ะ นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็มีช่องใส่แก้วน้ำ รวมไปถึงตรงกลางตรงนี้ก็สามารถเปิด เอื้อมมือไปท้ายรถได้ นี่ค่ะ แผงประตูนะคะ เป็นสีทูโทนนะคะ ตัดกับวัสดุสีเงินนะคะ แล้วก็ Camry เขาก็จะมีม่านด้านข้างเนาะ เนี่ยค่ะ ม่านด้านข้างจะเป็นม่านแบบแมนนวล ส่วนม่านด้านหลังนะคะ ม่านด้านกระจกเออกระจกด้านหลังนี้จะเป็นม่านแบบไฟฟ้านะ ตามสไตล์ Camry เลย นี่ค่ะ รอยเมคอาร์ตเดิมสวย อันนี้จะมีซ้ายขวาเลยนะคะ สภาพตัวรถโครงสร้างเดิมค่ะ ถ้านำรถออกไปนะ เจอหลักฐาน คันนี้มีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังมานะ เอาหลักฐานมาได้เลยค่ะ น้ำหนึ่งนะคะ รับซื้อคืนเต็มจำนวนที่เพชรยนต์ รับรถทุกคันค่ะ ซื้อคืนเต็มจำนวน ล้อดิสเบรกสี่ล้อค่ะ แม็กเดิมโรงงาน นี่ อ่ะ ด้านท้ายนะคะ ระบบไล่ฝ้า ด้านหลัง เซ็นเซอร์ ด้านหน้าด้านหลัง นี่ค่ะ หนึ่งขอไข่นอนหนู เจ็ดหกสองสอง มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดนะคะ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นกล้องที่เจ้าของเดิมเขาบันทึก เป็นกล้องบันทึกด้านหลัง แต่ว่าเดี๋ยวน้ำหนึ่งดูให้นะว่ากล้องบันทึกด้านหลังเขายังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าเป็นที่ติดกับตัวรถมาจะมีกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้ ห้องเก็บสัมภาระค่อนข้างที่จะใหญ่กว้าง เก็บของได้เยอะสไตล์ Camry นี่ค่ะ ระบบไล่ฝ้ากระจกด้านหลังตาโตโยต้า นี่ ล้อนะคะ มาพร้อมกับอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรง นี่ค่ะ ซีลนะคะ เป็นอ่าทางมะพร้าว ซีลทางมะพร้าว สีขาวไข่ไก่ นี่ซิลิโคนซีลทางมะพร้าวนะสนใจก็ทักเข้ามาดูสภาพตัวรถได้เลยทุกคันนะ เรารับประกัน นี่ ตัวน็อตต่างๆ เดิมสวยค่ะ คันนี้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม เป็นรถหน่วยงานมา แล้วก็มีรถนะคะ ให้เลือกที่นี่เราอยู่ติดถนนเลย สุวินทวงศ์ สี่สิบหก เป็นสาขาเปิดใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ สาขาเปิดใหม่ของบริษัทเพชรยนต์ นี่ค่ะ ด้านข้าง ไฟท้ายเดิม ไม่มีรอยแตก ไม่มีคราบไอน้ำเกาะนะคะ สองจุดศูนย์ เครื่องยนต์เบนซินล้วน แม็กเดิมโรงงานนะคะ ที่เปิดด้านนอกได้เป็นโครเมียม นี่ ด้านหลังกว้างนั่งสบาย Camry นะคะ เดินทางไกลไม่เมื่อย สไตล์ Camry อยู่แล้ว เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ค่ะ พี่จ๋า น้ำหนึ่งดูแลให้ค่ะ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะ นี่ มี มีซ้ายขวานะ เมื่อกี้ก็มีนะ คือต้องมีซ้ายขวาค่ะ ตัวนี้จะเป็นรอย อ่า รอยที่เขาโรบอกเขาครีบโครงรถเนาะ นี่ อันนี้เขาก็จะมี อ่า ม่านด้านข้างจะเป็นม่านแมนนวล กระจกด้านข้างพร้อมสัญญาณการขโมยค่ะ กุญแจนะคะ ได้เป็นแบบ smart keyless ด้วยนะคะ นะคะ ตัวนี้เนี่ย แบบพับ อ่ะ แล้วก็มีในส่วนของลดการเกาะของหยดน้ำ อ่ะ เปิดเข้ามาดูภายใน คันนี้จะตัวรถสีเทากาไฟหรือว่าสีน้ำตาลนี่แหละ ถ้าแบบน้ำหนึ่งเรียกบ้านๆนะจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ภายในเบาะเนี่ยเขาจะเป็นสีสว่าง จะได้เป็นสีเบจ พวงมาลัยมีฟังก์ชันด้านซ้ายด้านขวา คันนี้นะคะ ฝั่งด้านคนขับเนี่ยมีตัวปรับในส่วนของเบาะด้านหลังตรงนี้ เบาะปรับไฟฟ้าด้านหลัง ปุ่ม push start ค่ะ พวงมาลัยมีฟังก์ชันด้านซ้ายด้านขวา มีเอ่อ cruise control นะคะ ออปชั่น พูดคุยกับ Siri อันหนึ่งปรับเบาะสักนิดหนึ่ง นี่ค่ะ มี cruise control นะคะ นี่ ฟังก์ชันเป็นพวงมาลัย multifunction หุ้มด้วยหนังค่ะ อันนี้ก็เป็นเอ่อเปิดท้ายรถได้นะคะ มีระบบนะคะ ตัดเครื่องยนต์นะคะ นี่ แล้วก็ลื่นไถลอันนี้เป็นเปิดฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะคะ เบาะนะคะ ก็สามารถเมมความจำของเบาะได้นะคะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ เครื่องเสียงรองรับ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม สตาร์ทรถสักนิดหนึ่ง แยแอร์แอร์แย่แอร์แยกอิสระซ้ายขวา มีเอ่อหนุ่มบ่าวสาวปานมาเชียว อ่ะ เอามือไปกดอะไรแล้วล่ะ
ขออภัย กรุณาพูดซ้ำอีกครั้ง
อ๋อ มือไปโดน อ๋อ ไม่ใช่ เป็นเพลงคาราบาว แต่ไม่ใช่หนุ่มบ่าวสาวปาน อ่ะ ไม่เป็นไร มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดพร้อมเส้นกะระยะนะคะ ทั้งสีเหลือง สีแดง สีฟ้านะคะ แล้วก็ปรับมุมมองนะคะ ถึงสามระดับด้วยกัน นี่ ก็สนใจก็ทักเข้ามาได้ กล้องมองหลังแบบเป็นออโต้นะคะ ไฟด้านหน้าที่ใส่แว่นตา อ่ะแล้วก็มีไฟตรงกลางห้องผู้โดยสารนะตรงนี้ก็ที่เท้าแขนกว้างมากเอ่อสไตล์ Camry เขาเป็นสไตล์หรูอยู่แล้วนะคะ มีแท่นชาร์จแบตโทรศัพท์ไร้สายให้ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างดีกว่าพี่จ๋า ไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างดีกว่าได้เป็นเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้าใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ นี่ ฝากระโปรงนะคะ ก็เป็นแบบว่าโช้คเนาะเปิดได้ง่าย ๆเลยค่ะ ตัวน็อตต่างๆ ค่ะพี่จ๋าการันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ ห้องเครื่องไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถัง สภาพห้องเครื่องเดิม เลขตัวถังเดิมค่ะ อันนี้เรารับประกันหากนำรถออกไปนะเจอหลักฐานว่าเลขตัวเครื่องตัวถังไม่ตรงพี่จ๋ามันต่อภาษีไม่ได้รถผิดกฎหมายไม่ได้นะ ตัวนี้ก็ถ้าเจอหลักฐานนะ เอามาได้เลยค่ะ แต่จริงๆแล้วไม่เคยเจอแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราคัดเกรดรถสภาพที่ถูกต้องมานะ เพราะว่ารถที่จัดไฟแนนซ์จะต้องเข้ากับไฟแนนซ์เล่มตรงนะเลขตัวถังตรงนะคะ นี่ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงสภาพเดิมสวยค่ะ สติกเกอร์ข้อควรระวังอยู่ครบชัดเจน มกอยู่ครบชัดเจนค่ะ ห้องเครื่องด้านหน้า นี่สภาพเดิมสวย สนใจทักเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ก่อนปล่อยเราจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ค่ะ ห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้นี่นะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มห้องเครื่องเดิมค่ะ ไม่มีชนหนักถึงคานด้านหน้า ไม่มีชนหนักถึงห้องเครื่องถึงตัวถังแน่นอนเรารับประกันโครงสร้างเดิม คันนี้ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันยี่สิบ ไมล์ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน โลค่ะ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้สนใจทักมา คลิปนี้น้ำมันขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ